สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้ผมมองพิธีเกม ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์ยุโรป อายุไม่เกิน 21 ปี คู่ระหว่าง ทีมชาติโปรตุเกสพบกับทีมชาติเบลเยียมนะครับ มาดูทางด้านทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ผ่าน 2 เกมแรก เกมแรกแพ้จอร์เจียเจ้าภาพร่วม0-2 และเสมอเนเธอร์แลนด์1-1 วันนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษเพื่อโอกาสเข้ารอบนะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ความพร้อมนักเตะวันนี้จะได้โทมัส อาโรโฮ กองหลังพ้นโทษแบนกลับมานะครับ แมตช์นี้มาในระบบ 4-3-3 นะครับ 3 ประสานแนวรุกก็จะมี เปโดร เนโต เอลิเก้ อาราโฮ วิตินยา แดนกลางก็จะมี เปาโล เบนาโด ติอาโก ดานตัส อันเดร อัลเมดา แนวรับก็จะมีนูโน่ ตาวาเลส โทมัส อาราโฮ อเล็กซานเดร เปเนตรา และก็อันเดร อามาโร ผู้รักษาประตูก็จะเป็นซอนตอน ไบยา มาดูทางด้านทีมชาติเบลเยียมนะครับ มีอยู่ 2 คะแนนจาก 2 เกมแรก ยังต้องการแต้มเพื่อเข้ารอบ ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 3 ความพร้อมนักเตะวันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แมตช์นี้มาในระบบ 4-3-3 3 ประสานแนวรุกก็จะมี ยอปี้ เฟรเฮเซน ซานเดอร์ เกเตลาเลอร์ โทอิส โอเบนดา แดนกลางก็จะมีเอเลส มาตาโซ โอลิวิเย เดมัน อัสเตอร์ฟลัง แนวรับก็จะมีเซโน เดบัส โคนี่ เดวินเตอร์ อามิน อันดาคิน อูโก ซิเก้ ผู้รักษาประตูก็จะเป็น มาเทน ฟานเดอร์ฟอร์ด เรทเปิดออกมาให้ ราคาเสมอกับ โปรตุเกสต่อ 0.5 นะครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 1 ครั้งเสมอกันไปนะครับ ผมมองว่าโปรตุเกส น่าจะเปิดเกมรุกใส่เพื่อต้องการชัยชนะนะครับ แล้วมาเจอกับเบลเยียมที่ ยังอยู่ในอันดับ 2 ของตาราง คงเล่นแบบรัดกุมนะครับรอสวนกลับ ผมคิดว่าเบลเยียม น่าจะต้านได้ครับ และไม่แพ้ในเกมนี้ คืนนี้ให้ตามเชียร์เบลเยียม เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้เลยครับ อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไว้มาแจกทีเด็ดใหม่ สวัสดีครับ